สปาเกตตี้ครับพี่น้องค่ะ
ห่อสปาเกตตี้อร่อยค่ะ
ไม่ให้ห่อ อยากกินกินอยู่นี่ โอ
เราจะเอาไปกินตอนเย็น
้ ไปกินตอนเย็นไม่ให้กิน <laughs> มีคนมาขอห่อสปาเกตตี้ด้วยโอ้โห
ห่อสปาเกตตี้ให้หน่อย
ไม่บอกอะนะแต่ยายถามว่ายูจะกินไหมยายยูบอกไม่กินยายไม่ได้ต้มเส้นเผื่อห่อได้ไงอ่ะ เออ นะ
ห่อให้หน่อย
มันยังไม่เสร็จเนี่ยเคี่ยวอยู่เนี่ย ไม่มีส่วนของยาดาลูก ถามแล้วว่ากินไหมอยากบอกไม่กินยายก็ไม่ได้ต้มเส้นเผื่อไง นี่ของโอป้า
ห่อให้หน่อย
โอ้
ห่อสปาเก